ามิ ทุติยัมปิอิมังปังสุโกจีวรัง สัปปริวารังอธิษฐามิตาติยัมปิอิมังปังสุโกจีวรังสัปปริวารังอธิษฐามิ
หลวงปู่ให้โอวาทก่อน
โอวาทโอมีหยัง ก็ดีทุกผู้ทุกคนอยู่ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบ คำสอนแห่งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ บ่ว่าหยังบุคคลที่มีบุญ ก็เพราะได้สั่งสมแต่อดีตชาติ จึงได้พบพุทธศาสนาคันบ่ได้สั่งสมมาก่อนแต่อดีต ก็พบแต่ความทุกข์ความจนถ้าได้สั่งสม อบรมมาแต่อดีตชาติหรือในพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งบุญกุศลนั่นก็สิบันดลบันดาล อันบัดนี้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้สั่งสมอบรมมานี้ ก็สิให้ส่งผลออกดอกออกผลตามกาลเวลา คล้ายๆกับว่าเฮาปลูกข้าวบางอันชนิดก็ให้3 เดือนให้ผล อันปลูกข้าวปีก็ปีหนึ่งยังให้ผล ให้ดอกให้ผล บุญกุศลที่ท่านสั่งสมมานี้ก็สิให้ดอกให้ผล ตามแรงปรารถนา เฮาเกิดมา <coughs> ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ก็ดีแล้วได้ทำบุญกุศลก็ดีแล้ว ก่อนให้ก็ใจให้ทำให้ใจดีให้อยู่ก็ใจดี โดนๆคิดไปโอ้ก็ได้สร้างบุญกุศลก็ใจดี ทุกภพทุกชาติบุคคลคนนั้น เมื่อน้อยก็มีทรัพย์ อายุตอนกลางก็มีทรัพย์บั้นปลายก็มีทรัพย์ ถ้าขี้ข้านเกิดเป็นมนุษย์เทวดาพรหมขั้นสุดท้าย ก็จะได้บรรลุอรหันต์ ในสำนักแห่งพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมา บังเกิด ในภายภาคหน้าสุดท้ายนี้ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ท่านประสบอายุวรรณะสุขะพละ ต้องการมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพาน สมบัติขอให้ได้ดังปรารถนานิพพานะ ปัจจโยโหตุอิติตังปฏิตัง
ธุ
ตุมหัง ขิปปะเม สมิจจตุสัพเพปุเรนตุ น้ำอยากบ่มี สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค
วินัส
สะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอาเก็บ
สาธุ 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 สาธุ
ครับ โอ้ แม่เสียงดัง <laughs> ตื่นไหม เดี๋ยวอีกสักครู่ อันหลวงปู่เพิ่นก็สิถวายวัดโพธิ์ศรีสะอาดจำนวน อันเพื่อสมทบในการสร้างโรงครัวนะครับ จำนวน